สวัสดีครับ เฮ้ยเป็นอะไรทำไมมาแบบ
โจ โจ
ผมอยากกินนู่นนี่นั่นแล้วก็มั่นใจ
หลับตาเถิดน้อง
ตอนนี้เขาไม่ได้ร้อง
เอา
โอ้มึงจะมาร้านเขายังมั่วเพลงเฮ้ยแต่ว่าแต่งตัวดีนะวันนี้นะ
เอาคุณเสื้อลาโมน
อะไรขาวๆเดอะทอย
ลาขึ้นเลย ลาลาลอย
อันนี้แล้วอยากกลับบ้านอ่ะ
ลาก่อน
แล้วเวลาแบบเห็นของที่ศาลแล้วอยากกินอ่ะ
เอากระลาเจ้าไปเดี๋ยว
โอเคจบแล้ว
แต่เปิดร้านเอาเลยเว้ย
กลับเลยปะเนี่ย
พี่ว่ากลับเลยดีกว่าว่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมสักนิดนึง
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมคือเห็นผมโจ้รับโจ้รับโจ้คุณ
สวัสดีครับ รับแล้วเสียงแบบนี้
ว้าพอจูใจ
ไปดูน้องชูใจมาในชูใจแฟมิลี่แล้วเขาบอกว่าพี่กอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่เนี่ยเขาไปเปิดร้านหม่าล่าแล้วคุณชอบกินหม่าล่าเนี่ย
ครับ คือผมชอบไม่เท่าไหร่มีคนชอบมากกว่าผมอีก
เฮ้ยใครวะอ๋อ
ใจอ้นแล้วชื่อร้านเขาสะโบไหม
หม่าล่าสโบไหม
สะโบไหมเนี่ยคือภาษาเหนือประมาณว่าเหมือนแบบท้าชนไฟท้าแข่งอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมาลองมาเว้ยเอาว่าเอาว่าเฮ้ยเอาว่า
เฮ้ย หมายถึงหม่าล่าดิ
มึงเอาว่า
เอาเฮียนักเลงมาว่ะ
ถ้าดูจากป้ายเนี่ย3579 GMMPP TV Nation
อันนี้คือร้านที่เขามากินเหรอ
ไม่ที่ข้างในร้านมันมีอ่ะที่เปิดดูใช่
อ๋อเขาเปิดดูอ๋อโอเค
เฮ้ยหิวไม่เท่าไหร่คุณคือผมมีอะไรอยากนำเสนอเว้ย
ครับ
ผมอ่ะอยู่กับพี่อ้นมานานมากคุณเชื่อไหมว่าพี่อ้นแม่งกินจุจนเป็นโรคอ่ะเขาไม่ได้ฝึกมาเหมือนพี่พีทไงแต่ของเราคือเหมือนกินจุกินตะกะเป็นโรคกินมุมมามกินเยอะทีเนี้ยผมอยากจะแบบว่าเหมือนปั้นเขามากกว่าให้แบบว่าเฮ้ยในประเทศไทยยังมีคนนี้อยู่นะอะไรเงี้ย
ปี อ๋อเป็นคน อ่า อ๋อ บ้านแล้วถ้าไปกิน10ไม้20ไม้อะไรอย่างงี้ผมไม่คุยด้วยนะว่ากินได้
ต่ำ 50ไม้เขาไหว
ชัวร์
เอางี้ดีกว่ายังไม่บอกว่าไหวหรือไม่ไหวเดี๋ยวผมขอเข้าไปนั่งในร้านก่อน
อ่ะ ได้
เดี๋ยวลองดูว่าไม้เท่าไหร่มีอะไรบ้างหมาล่าป่ะไม่ใช่หมาเนอะ
หม่าล่า หม่าล่า
คือตอนแรกคุณนึกว่าไปล่าหมามากินอะไรอย่างงี้ไงเนอะ
อ๋อไม่ใช่แต่ร้านเขาว่าล่าหมามาไอชุนหัว
ชุนหัวล่าหมา
ไป
ไปดีกว่าเดี๋ยวไปกินกันดีกว่าครับเดี๋ยวลองไปดูว่าหมาล่า
แล้วพี่อ้นจะกินไหวหรือเปล่า
จะเป็นยังไง
People say I need to get a little action. People say my love life is fiction. People say I wouldn't give them no satisfaction. Well, I wouldn't know. It's beyond my imagination. I keep my pants up high and my zipper closed, and people wonder.
อันดับแรกนะฮะคุณก็ต้องมาเอากำมังก่อน
เพื่อทำเป็นหมวกนะครับผมเขาบอกว่าเลือกได้นะนี่ไงเลือกได้เลย
มาหลาใส่ มา
เฮ้ยผมอยากกินไส้ด้วยเลยอะ
เฮ้ยจัดไปอันนี้ก็เป็นอันละ15 บาทใช่ไหมใช่มาเดี๋ยวเรามาหยิบกันสอ
เหรอ ขอไก่หน่อยคุณ
งนะ
ไก่จ้า ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร
ของเขาก็สดไหมเหรอวะ
มันเหมือนเสียงคน
อ๋อไอเสียงกลิ่น
หัว แหนมไม่ต้องนะเอาตรงนี้เลย
อ๋อโอ้ไปอีกสองแล้วคุณนะ
ครับผมขอเนื้อสัก 2-3 ไม้พอแล้วหลับตาเถอะนะก็อยู่ไหน
ร้านก็อยู่นี่ตรงรัชดาเท่าไหร่34ป่ะ
ครับผม
นี่เขามีเต้าหู้ชีสเอาไปหนึ่งก้อนพันไส้กรอกชีส
เฮ้ยเหมือนมีกลิ่นมากกลิ่นมากผมมีคนมีกลิ่นด้วยผมขอสักสองนี
สุดยอดสุดยอด ผมอยากกิ่นไอ้ผักเขาอะเขียวๆอะฝั่งนู้นอะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงลุงนี้เอาที่บ้านมาดีกว่าเขียวปึ๊ดเลยอ่ะ
ไม่ได้ผักกันดิ
เอาใบกระท่อมมาเนี่ย
เอาพ่อไม่เก็บเหรอเขาแก
รอตำรวจมาตัดอยู่นะโอ้โหเห็ดอะไรเต็มเลยคุณมาดูดิ
อ๋อ อันนี้บล็อกโคเลอร์
นี่ ล็อกเกอรี่ล็อกเกอรี่
บล็อกโคลี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
กระเจียว
กระเจี๊ยบเลย
อ๋อ
เดี๋ยวแหลมเลยเฮ้ยถั่วฝักยาว
แดกกระจอกกระจอก มา
อันนี้ของเราคนเดียวนะเดี๋ยวรออีกหม้อหนึ่งเตรียมให้เขาอีกหม้อหนึ่งละ
เฮ้ย กี่ไม้โอ้ย
50ไหม
50เลขสวยกว่า
คุณจะไปแข่งกับพี่พีทคุณต้อง50ป่ะ
เออ พี่นี่แหลกกันดิ
พีททอเฟลอะไรอ่ะ
เอาจริง ขับรถเหรอ
ใช่ขั้นตอนการสั่งอาหารคือหยิบอาหารชำระเงินระหว่างที่เตาเฮ้ยก็ไม่แพงด้วยนะ
โอ้โหแต่พี่อ้นต้องเหมือนต้องสองถ้วยอะถ้าพี่อ้นจะไปแข่งจริงๆผักแม่งไม่จำเป็นเลยนะเว้ย
เพราะเขาไม่กินผักอยู่แล้วนี่เขากินน้ำตาลกินอะไร
ใช่ อ่าใช่
น้ำตาลปี๊บเขาเคี้ยวเล่นเลยนะ
ใช่หรอถึงเวลาคนถามว่าของหวานที่ชอบคือ
น้ำตาลปี๊บ
ว่ามึงแปลกคนพี่ คนบ้าอะไรกินน้ำตาลปี๊บมันจะมีให้เลือกระดับความเผ็ดด้วยนะมี1 3 5มั้ง
เอา5ไหม
คุณโตมากับสวนพริกนี่ใช่ไหม
ผมคอใต้ต้นพริกอะเอางี้ดีกว่า
คุณไม่แปลกหรอกแม่คุณแปลกมาก
นี่คุณผู้ชมเนี่ยมาแล้ว
มาแล้วนะฮะ
อันนี้คือจำหน่ายกลับบ้านอันนี้จำหน่ายอันนี้เสพครับผมบ้าเลยคุณ
410 บาท
410 บาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็วางบนเตาเลยคุณครับผมพี่ฝากหน่อยนะครับ
มาแล้วแท่มแทแดดมแทมแทมแทม
นี ทำแท้ เราสั่งไปเกือบ30 ไม้นะประมาณผมกินไปก่อนหน้านี้แล้วอะอยากลองชิม
ถูกต้องเยอะมาก แต่คงไม้สองไม้
อะไรนะ
คงไม้สองไม้
ก็ 5-6 ไม้อะ
<laughs> เอาอิ่มยังอ่ะอิ่มแล้วเหรอ
ฮะ ก็ไม่อยากรีวิวแล้วอยากกลับบ้านอะ <laughs> เฮ้ยเขามีความเผ็ดร้อนแบบใช่เลยอะอันนี้ครับเป็นเนื้อฮะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวผมใส่เนื้อเองฮะ
ใช่ไม้ด้วย โอ้โหเป็นไง
เนื้อนุ่ม
อ่ะเดี๋ยวลองกิน
ลองดูแล้วไก่
มันเข้าเนื้อมากผมไม่เคยกินหม่าล่าเต็มๆแบบนี้มาก่อน
เคยไหม
ไม่เคย
กูก็ไม่เคยเหมือนกัน
บอกไว้เลยครับว่าอร่อยปาก
แต่หมักตูด
<laughs> เฮ้ยตับดีว่ะ
ตับอร่อยมากเป็นไงนี่
ดี เฮ้ยอะไรอ่ะ
หล่อลากไส้เหมือนเดิมเผื่อคนลืมเล่นไว้ก่อนอันนี้ชีสเหรอ
ชีส ลูกชิ้นชีส
นี่ครับคุณลูกชิ้นชีสฮะใครไม่กินเผ็ด1 ถึง 3พอแค่นั้นอย่าล้นมา5เพราะล้นมา5เนี่ยผมบอกเลยน้ำเต็มโต๊ะ
ครับผม เนี่ยดูสิ
<laughs> อันนี้พี่อ้นไม่ต้องกินเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่อ้นมีช็อตใหญ่ถือว่าคุณเป็นวิวัฒนาการ
ไอ้อังเลย เป็นโรค
เป็นโรคเป็นอยู่แล้ว
แล้วผมชอบที่นี่อย่างหนึ่งคือเขาย่างไม่แบบไม่ไหม้อ่ะดีเหรอ very good เหรอเมื่อกี้คุณสั่ง50ไม้เท่าไหร่นะ 800 <laughs> คนบ้ากินหม่าล่าเป็นพันเลย
กินหม่าล่าเป็นพันอะ มีความเป็นไปได้นะแต่มึงกินคนเดียวอะ <laughs> คุณผู้ชมครับถ้ามาร้านนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาด
ตับลูกชิ้นชีส
สองอย่างนอกนั้นก็แล้วแต่คนชอบแล้วอันนี้ผมชอบมากเลยนะเวลาปิ้งย่างอะ
ไม้มันนะดิมันดำๆมันนะ
ใช่มันจะบ้าแล้วคุณ
อ๋อชอบอะไรอ๋ออันเบลเลอร์เลย
นี่เด็ พริกหยากเลยเนี่ย
เอาไปกิ้วฮักของน้าหมดเลยกันเผ็ด
โอ้ยเรื่อง
เรา มาช่วยกัน
เอาละ
อร่อย เฮ้ยกลิ่น
คุณกินมันทีนึง
เรากำลังรีวิวทีละไม้เลยเนี่ยให้เขารู้เลยว่าแต่ละอย่างมันเป็นไง
ใช่ ใช่
ไม่กินมันนะมาเจอเนี้ยแม่งต้องแบบ
ต้องกินอ่ะคุณ
มันอร่อยไหมฮะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยไหม
อร่อยเติมไหมยังครับอันนี้ กระโดดกระตกเขา
เราก็เล่นไม่รู้เรื่องโอ้โห
เอาแล้วมึง
มาแล้ว50ไม้นะฮะ
เอาแล้ว
ยังไม่ครบนะครับผมอ๋อยังมีเหรอฮะ
เอาแล้วมึงเลยเก๋ากำเริบแน่มึง
เฮ้ยพี่
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอร่อยไหม
ผมไม่เคยกิน
ลูกชิ้นปลา ไอ้เหี้ยไฟแทบออกปาก
เอาจริงนะถ้าพี่อ้นสั่งเผ็ดระดับ5นะ
ผมบอกเลยกินไม่ไหวถ้าต่างระดับ5นะแม่งเผ็ดมากเว้ย
เผ็ดมาก
โอ้ย โอ้ยอามโอ้ยโทรเรียกรถดับเพลิงมาเนี่ย
เอาไปทำอะไร
ฉีดกูหน่อยไอ้เหี้ยไม่ไหวอะเฮ้ยอามลิ้นชาลิ้นชา
ผงหม่าล่าที่ถูกต้องต้องลิ้นชาจริง
จริงเหรอ เฮ้ยอามลิ้นชา
เอ้าลิ้นชาฟันน่ะ
มาฟันกาแฟ โอ้ยโอ้ โอ้โอ้
เผ็ดเลยดิ
โอ้โอ้เหยียบตีนนี่
เอ้ยไม่ได้เหยียบนี่
อ๋อไม่
โอ้โห
ครบแล้วนะครับผม
เขาจะห้ามเลิกนะครับ
ไม่โยโหมาทางนี้อีกแล้วโอ้เผ็ดโอ้
เผ็ดอีกนิดนะเผ็ดนิดนิดนะเผ็ดเหมือนโนตกับแม่เดียว
ผิดนี่ นี่เดียวตัวแค่นี้นะตัวแค่นี้นะพริกขี้หนูเชียวพริก
มั่วเพลง
ต้องบอกว่าเราแค่30ไม้เอางี้ไหมเราเชิญคุณอ้นมาเลยไหม
จัดไป
50ไม้
จัดไป
ช้าช้าช้า
อะไรอะไร
ยังไงคะอะไร
อะไร
น้ำลายไหลอะ
อะไรเมื่อกี้อะไร
อ๋อ
แจมลายไหลอะมันดูน่ากินอ่ะ
อ๋อ เจมส์ลายไหลเหรอเอางี้ไหมคุณอ่ะเหมือนเป็นแม่แห่งวงการกินจุเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวคนต้องด่าอีกเยอะเลย
ใช่
ครับ
<laughs> เอางี้คุณกินไปด้วยเลยไปเรื่อยๆเลยผ่านไปแล้วครับ1ไม้50ไม้นะผ่านไปแล้ว1ผ่านไปแล้ว2วินี่คุณนี่กินจุเลยนะ
อืม
นี่กินแบบว่าคนญี่ปุ่นอะเป็นไงคุณอร่อยไหมรสชาติหน้าเจอ้นเนี่ยมีคนทักว่าเหมือนกอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่เข้าไปอีก
เป็นไงคุณอ้นได้เรื่อยๆเลยนะ
ได้เรื่อยไหมอ๋ออันนั้นก็ของคุณเหรอ เอาหมดเลยเหรอ เป็นไง ชีวิตยังมีค่าอ๋ออย่ามาสั่งเผ็ด5ผมบอกเลยว่าถ้าอยากกินแบบว่าไม่ทรมานมากอย่าสั่ง5เฮ้ยคุณ ไม่ได้กินข้าวกี่วันเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยแต่เขากินอย่างนี้จริงคุณผมเคยเห็น
จริงเหรออันนี้ไส้ไหมหรือว่าอะไรอะ
แบบความเถอะ
อ๋อเบคอนมันเห็ด เฮ้ยอันไหนไก่บอกผมได้นะเพราะคุณเป็นเกาด้วยไงนักกินล่าเกานักกินสลายเกา
นักกินทะลุโลก
<laughs> กินสลายโลกถูกกินไม่พูดไม่จาจริงนะอย่างว่าเขาแบบพี่พีเขากินอย่างเงี้ยถูกไหม
ใช่เขาก็กินเรื่อย
กินแบบไม่พูดไม่จากินเรื่อยๆกินแบบ ฮะ
นับกันไหม
อ่ะได้เดี๋ยวขอนับไม้เหลือก่อนไหม1 2 3 4 5 6 7 1 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะทดไว้4
ๆโอ้ว้าว
3 4 5 6 7 8 9 10คุณ challenge แรกคุณต้องเอาให้ได้นะ
นั่น
ต่อเลยผมเอาใจช่วย คุณ50ไม้จะหมดแล้วรู้50ไม้พี่พีทรับเข้าทีมได้นะอย่างนี้นะ
ผมไม่เคยกินอะไรเหงื่อแตกขนาดนี้มาก่อนนะ
มันเป็นของเผ็ดด้วยไง
แล้วผงหม่าล่าที่เนี่ยแบบเผ็ดจนหน้ามืดเผ็ดจนแบบลิ้นชาเลยอ่ะ หม่าล่าแรงมาก เดี๋ยวแป๊บนึงอุ้ยน้ำตาไหลพรากอันนี้คุณดีใจหรือเปล่าคุณน้ำตาไหลพรากขนาดนี้
จะอ้วกจะอ้วกจะอ้วก
เรียบร้อยครับ
ไม่
game over ครับ
บอกเลยว่าเจ๊เจ็บปวด challenge แรกของคุณเหลือแค่นี้เองนะเว้ย
เจ๊ไม่ไหวแล้วอ่ะ
challenge แรกเหลือ5ไม้เองนะ
อ๋อ เจ๊อยากตาย
เอ้ยคือเขาเหลือ5ไม้ครับเท่ากับว่าเขากินไปประมาณ40 45ไม้แต่เท่านั้นสำหรับ
45 ครับ
challenge แรกผมว่าโอเคนะแต่ว่าคุณแค่อาจจะแบบไม่ประมาทตนอ่ะคุณห้าว
ด่าเลยเจ๊ไม่ถือ
คุณสรุปว่าคุณไม่ไหวนะ
เจ๊ยอม
แต่ผมว่าเป็นสถิติดี45ไม้
อืม
เหลือ5ไม้ในนี้ผมจับมือคุณหน่อยเยี่ยมเต็มเต็มมือเปิดด้วย <laughs> ล้างคู่ <laughs> ผมให้การบ้านคุณคุณต้องไปศึกษาว่าการกินจุเนี่ยทำยังไงมีวิธีการฝึกแบบไหนแล้วคุณไปฝึกมาคนกินจุไม่ได้เกิดมากินจุทุกคนผมว่าคนทุกคนมีการฝึกวิธีการของมัน
ต้องมีการซ้อม
คุณไปเรียนรู้มาแล้วเดี๋ยวคุณกลับมาแก้ตัว
อีเจ๊นี่มันกามมาโลกจริงๆมันเห็นผู้หญิงไม่ได้จริงนะไอ้เจ๊เนี่ย
ถ้าเจ๊ตุ่มขึ้นกูไม่สงสัยแล้วนะเจ๊ไปถ่ายดีกว่าเจ๊ไปถ่าย
พอแบบ
เจ๊
เจ๊ไม่ไหวแล้วอ่ะ
กู
เจ๊มันกล้องเดิม
รำคาญเจ๊ว่ะว้ายเจ๊อยากตายผู้หญิงจังเลยอ่ะ
เดี๋ยว ของเขา
เอา
โทษ
<laughs> วันนี้เราสรุปหน่อยคือราคาเขาเนี่ยไม่แพง20น่า 20 30น่าจะแพงสุดมั้ง10
แพง 10
20 30 40อ่ะ 10 20 30 40
40 อ่ะ10 20 30 40 ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรอง
เอ้ย มีตรงนี้บาท3พอดีกว่า เหนื่อยวะ
ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยกับการเล่นมุกเมื่อกี้
เหนื่อยกับเจ๊ ชงอะไรไปไม่เคยได้ดังใจเลยอะ กินก็ไม่หมด แต่ว่า
ครับ
ราคาที่เราบอก10 บาท15 บาท20 บาท25 บาทประมาณนี้ทั่วไปอยู่ซอยรัชดา 32
ทั่วไปเลย ทั่วไปเลย ใช่เขาเปิดตั้งแต่6 โมงเย็นถึงประมาณเที่ยงคืน
ครับ สโบไหม
สโบไหม
ครับผมเป็นร้านของพี่กอล์ฟฟักกิ้งด้วย
ครับ
แวะมากินได้มีเครื่องดื่มอะไรเรียบร้อยดื่ม
หรือใครทำได้เจ๋งกว่าเราไปเล่นกันที่ Facebook Eve Siri ถ่ายรูปกันเดี๋ยวผมจะโพสต์
ครับผม
ร้านหม่าล่าลงแล้วคุณมาแปะรูปข้างล่างเลยว่าคุณกินเยอะกว่าพวกเราได้
หรือว่าเมนูไหนเด็ดร้านนี้ไปโพสต์แปะไว้
มา
ครับผมที่เพจของเรานะ
Eve Siri เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ฮะ
โอเคครับผมเดี๋ยวมันจะวงกลมอย่างนี้ปึ๊บแล้วฟื้นแล้วก็เป็นสามเหลี่ยม
ใช่แล้วมันจะหมุนฟึดแล้วมันก็โปะ แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะมีแบบเด้งชื่อเด้งขึ้นกันอ้นอีฟอาร์มปึ๊บชึบเด้งขึ้นมานะฮะแล้วเราจะมีเอฟเฟกต์
จ้างฮอลลีวูดดีมา โอเคครับผม
ครับผม
อร่อยมากอร่อยมากอร่อย
ครับ วันนี้มาให้แจ๊บเขาสักหน่อยสโบไหม
จากประสบการณ์กินหม่าล่าไม่กี่ครั้งของผมนะ
ไม่น่าเรียกประสบการณ์กินกี่ครั้ง
<laughs> ไม่กี่ครั้งของผม
เท่าไหร่
ผมให้ไปเลย
เอ้ยเท่าไหร่ 3.2 เหรอหรือไงปึ๊บปึ๊บเมื่อกี้นะมันไม่ใช่ครึ่งอ่ะมันปึ๊บปึ๊บอ่ะ อ๋อ3 ครึ่ง
สามจับครึ่ง
ครับเหมือนเดิม
ลองมากินดูก็อร่อยเหมือนกัน
ลองมาดู อย่าแนะนำมาแนะนำมามีร้านหม่าล่าติดต่อมาจะให้คุณอ้นเป็นทำลายสถิติได้เหมือนกัน
ได้ เดี๋ยวเขากำลังฝึกอยู่
ได้
ได้เดี๋ยว
ติดต่อมาเลย
ครับผมยังไงเจอกัน EP หน้าครับผมว่าจะไปไหนทำอะไร
ครับ ครับผมวัยรุ่น
ครับผม
เจอกันนะจ๊ะ
EP นี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย